สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pickacard กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ สำหรับ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือชื่อเสียงของคุณที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไรนะคะ ชื่อเสียงของคุณที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไร เดี๋ยวเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เฟย์มีการ์ดให้เลือกสามใบค่ะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งนะคะ การ์ดใบที่สองค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟย์ทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่ง ก็คือการ์ดใบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่บอกว่าชื่อเสียงของคุณนะคะที่ทำให้คุณน่ะเป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไรนะคะ บางทีตัวคุณเองอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะว่า เขารู้จักเราเพราะเรื่องนี้หรอนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่ทำให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไร คุณเป็นคนเก่งมากๆ โอเค ชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างเนี่ยนะ จะเป็นในเรื่องของการที่คุณนะคะเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อตรง มีจริยธรรมศีลธรรมอะค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนชอบให้โอกาสคนนะคะ คุณใจดีจริงๆ ไม่ว่าใครก็ตามอะค่ะ ที่เขาจะมีแบบ ทำอะไรผิดพลาดไป คุณก็เป็นคนที่ให้โอกาสให้อภัยเขาเสมอนะคะ คุณ เหมือนกับว่าคุณเข้าใจ พยายามเข้าใจแล้วก็เข้าใจจริงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าใจในตัวของคนอื่น เข้าใจในตัวเอง เข้าใจในสถานการณ์ เข้าใจในสภาวะต่างๆอะค่ะ แล้วนั่นนะคะ พอคุณเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เหมือนกับว่าไม่รู้คุณจะไปโกรธจะโวยวายหรือว่าจะไปดุไปว่าใครทำไมอะนะคะ เพราะว่าคุณคุณรู้นะคะ รู้ตัวเอง รู้คนอื่น มันก็เหมือนกับ อืม คุณคิดว่าใครๆก็ทำผิดกันได้ รวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ คุณยังเคยได้รับโอกาสเลย แล้วทำไมคุณจะให้โอกาสคนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะ เขาก็จะเป็น เป็นชื่อเสียงที่คนเขาพูดกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะให้โหวตหัวหน้าห้องอย่างเงี้ย ถ้ากลุ่มไหนที่เขาคุยกันว่าให้โหวตคุณน่ะ เขาก็จะบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจดี คุณเป็นคนที่ยุติธรรม คุณเป็นคนที่แบบปรึกษาได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณนะคะ ถ้าในตอนนี้คุณทำงานแล้วนะคะ งานของคุณจะเป็นในลักษณะของการให้คำปรึกษานะคะ การช่วยเหลือผู้อื่น การที่ เอ่อ ให้คนเขามีความผ่อนคลายหรือบางเบาในจิตใจนะคะ เป็นผู้พิพากษาได้นะ เป็นอันนี้หนักๆเลยก็น่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่คอยสั่งสอน คอยบอกกล่าวตักเตือนให้โอกาสอะไรแบบนี้ค่ะ มีคนที่เขาชื่นชมแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คุณมีความรู้ในด้านใดด้านหนึ่งที่มันเฉพาะเจาะจงนะคะ ที่เป็นตัวคุณจริงๆอะค่ะ แล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ที่คุณเป็นคนมีบุคลิกแบบนี้ ใจดีแบบนี้ ใจกว้างแบบนี้ เข้าใจสรรพสิ่งต่างๆแบบนี้นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอะก็เคยสู้มาก่อนนะคะ คุณจะเข้าใจว่าการตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาแบบเป็นชื่อเสียงของคุณที่เขาพูดถึงกันนะ ถ้าเกิดคุณเป็นอาจารย์จริงๆนะคะ แล้วมี แล้วมี section ให้นักศึกษาเลือกเรียนในวิชาเดียวกัน แล้วมีอาจารย์หลายท่านเนี่ย คุณน่าจะเป็นอาจารย์ที่แบบ popular นะคะ นักศึกษาคงจะเรียน sec คุณเยอะมากเลยนะ คุณเองอะเป็นคนที่เขาว่ากันว่าคุณเป็นคนใจดีที่เข้าถึงยากด้วยนะ เป็นคนใจดีที่ อ่า เป็นคนใจดีที่ มีความมั่นคงในชีวิต เป็นคนใจดีที่หลอกไม่ได้นะคะ หลอกไม่ได้ คนส่วนใหญ่แหละค่ะ เวลาที่พอเขาเป็นคนที่ใจดีมองโลกในแง่ดีแล้วก็อ่อนโยนใช่ไหมคะ บางครั้งก็จะเป็นคนให้อภัยง่าย เป็นคนให้อภัยเก่ง ให้โอกาสเก่ง แต่ของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ คุณเองก็เข้มงวดเหมือนกัน <coughs> ถ้าเกิดว่าใครจะมายืมตังคุณ คุณก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะ ไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเหตุผลจะร้อยแปดพันประการหรือว่าจะมาบีบน้ำตา คุณก็ไม่ให้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะขึ้นชื่อเรื่องใจดีก็ตาม แต่คุณก็ขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นคนใจดีที่มีเหตุผลนะ เป็นคนใจดีที่มีกำแพงอะไรแบบนี้ค่ะ พูดถึงความอ่อนหวานใจดีแล้วก็เต็มสิบให้สิบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาไม่ดีนี่ไม่ไม่ได้นะคะ มี justice นะคะ แล้วก็มี Hierophant เนี่ยบอกเลยนะคะว่าตัวคุณเนี่ยไม่ดีไม่ถูกต้องนี่ไม่เอานะคะ อันนี้คือชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่เขาเป็นอันรู้กันในวงกว้าง เข้าถึงยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะ ที่เขาลือกันก็ก็คือน่ารัก น่าคบ ใจดี แต่อย่าไป ล้ำเส้น อ่า มันจะเป็นคำนี้นะคะ อย่าไปล้ำเส้น เพราะว่ามีโลกส่วนตัวสูง เล่นได้ หยอกได้ ตีสนิทได้ แต่อย่าล้ำเส้นให้มันอยู่ในประให้มันอยู่ในลักษณะที่มัน พอเหมาะพอควรเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็น เป็นภาพ ภาพที่ปรากฏ ใน ในหัวของเฟย์ก็คือคุณเป็นคนที่ใครๆก็รู้จัก ใครๆก็เกรงใจ แต่ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ใช่แบบพอทุกคนเจอคุณแล้ว แล้วเขาก็สวัสดีค่ะ แล้วก็เดินแยกไปอะค่ะ มันจะเป็นการสวัสดีค่ะ ซึ่งเป็นการสวัสดีค่ะที่ทุกคนเขาจะโบกโบกมือขึ้นมาบ๊ายบายคุณในลักษณะเหมือนเวลาไอดอลอะค่ะ เวลาไอดอลออกออกรายการหรือว่ามาโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าอ่าสวัสดีแล้วเขาก็จะโบกมือทักทายอะไรแบบนั้นนะคะ คุณก็จะลักษณะแบบนั้น แล้วคนที่เขาทักทายคุณน่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่า มีคุณสมบัติด้อยกว่า เป็นลูกน้องคุณ หรืออะไรก็ตามอะ เขาก็จะยกมือบายบายแบบว่าโบกมือทักทายคุณเหมือนกัน แม้กระทั่งเวลาจะกลับอะค่ะ สวัสดีเสร็จแล้วก็จะมีการบายบายกันอีกอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ น่ารักนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบถือเนื้อถือตัวขนาดนั้นน่ะ ถ้าอยู่ในขอบเขตที่ที่ไม่ได้เกินเลยจนเกินไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่ เหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่อนโยนน่ารัก สนุกเล่นได้ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ถ้าไม่ได้ล้ำเส้น ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด บุคลิกจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ easy going มากๆเลยนะคะ นึกถึงภาพนี้ยังติดตานะคะ เป็นภาพที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนเวลาจะกลับแล้วทุกคนยกมือสวัสดี แล้วก็บ๊ายบาย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วเนี่ยค่ะ คือชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ เป็นภาพที่แบบเฟย์จินตนาการออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จินตนาการจากหน้าไพ่นะคะ ที่เฟย์ได้พูดอธิบายให้ฟังแล้วนะคะสำหรับที่เลือกการ์ดไปที่หนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่ทำให้คนนะคะ คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ เป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไร บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าคุณมีชื่อเสียงด้านนี้ แล้วคนส่วนใหญ่เขารู้จักคุณเรื่องนี้นะคะ อืม ชื่อเสียงของคุณนะคะที่ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไร ก็คือว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ อืม คุณเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะยุ่งหรือสุงสิงกับใครนะคะ คุณเป็นคนที่จะมีชอบอยู่กับ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับบ้าน ชอบอยู่กับครอบครัว ชอบอยู่กับคนที่คุณรักนะคะ ทำอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่ค่อยเปิดเผยชีวิตของคุณให้ใครรู้มากนักนะ คุณเป็นคนที่จริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์มากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะได้ ถ้าคุณได้ให้ใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าคุณได้รักใครแล้วเนี่ย คุณรักจริงคุณดูแลขั้นสุดนะคะ คุณจะไม่ คุณจะไม่ทำอะไรที่มันเป็นการไม่ดีหรือว่าเป็นการหักหลังคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวก็ตามนะคะ คุณหาตัวยากอะค่ะ คุณไม่รู้ว่าในแต่ละวันน่ะ คุณไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะคะ แต่รู้ว่าคุณน่ะมาทำงาน คุณมาเรียนนะ แต่ไม่เห็นนะคะ หาไม่เจอนะ ก็ตัวคุณเองอะเป็นคนที่จะบอกว่าใจดีแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะคะ ขั้นสุดเลยนะ ถ้าเกิดว่า อืม คนที่คุณรักหรือว่าคนที่คุณห่วงใยอะค่ะ เขามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะหาวิธีการช่วยเหลือนะคะ คุณจะไม่ ไม่ยอม ไม่ ไม่ให้เขาต้องคิดคนเดียวหรือว่าเผชิญกับปัญหาคนเดียวอะค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณแล้วก็คุณยอมนะคะ ที่จะแก้ไขจัดการปัญหาและอุปสรรคต่างๆคนเดียวนะ ถ้าเป็นปัญหาของคุณ คุณจัดการเอง แต่ถ้าเป็นปัญหาของคนที่คุณรักแล้วก็คุณเนี่ยคิดมากนะคะ อยากทำอยากช่วยจนเหมือนกับว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของคุณเองด้วยซ้ำนะคะ อืม มี มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะคะ บางครั้งเนี่ยขึ้นชื่อลือชามากเลยนะคะ เรื่องความใจแข็ง เรื่องความรับผิดชอบ เรื่องความ เขาเรียกว่าตรงต่อเวลา เรื่องของการเป็นที่พึ่งพาได้นะคะ ไพ่ของคุณนะคะ เป็นไพ่ของคนที่เป็นที่พึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Hierophant นะคะ จะเป็น The Empress นะคะ เป็น The Emperor คุณเป็นที่พึ่งพา พึ่งพิง ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องจิตใจนะคะ ของคนรอบข้างของคนที่คุณรัก บางครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณน่ะ เขาไม่ใช่คนที่แบบ จะเป็นคนสนิทหรือคนรักของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณพิจารณาดูแล้วอะ คุณสามารถที่จะช่วยเขาได้ไม่มากก็น้อยนะคะ โดยที่แบบไม่ได้หวังผลตอบแทน แล้วก็คุณรู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆ ด้วยใจจริงอะนะคะ คุณก็พร้อมที่จะช่วยนะ คือแบบไม่ต้องเป็นคนในครอบครัวคนรักของคุณก็ได้นะคะ คุณ แต่บางทีคุณก็พลาดเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่า อ่านใจเดาใจทุกคนได้ไปซะหมดเนาะ เพราะว่าจิตใจคนมันก็ยากแท้หยั่งถึงอะนะคะ บางครั้งคุณก็พลาด แต่ว่าคุณเวลาคุณพลาดในการที่จะดูคนหรือว่าการช่วยเหลือคนแล้วอะค่ะ คุณก็สามารถที่จะ manage ได้นะคะ ก็คนนั้นก็จะกลายเป็นบทเรียนนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์โดยทันที แล้วก็โดยเด็ดขาดด้วยนะคะ ก็งานนี้ก็กลายเป็นคนเคยรู้จักกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนี่ตัดทิ้งเลยนะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่ดีๆเนี่ย ตัดยากนะคะ ตัดยาก ถึงเขาอยากตัดคุณก็ไม่อยากจะตัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเขาไม่อยากที่จะให้คุณเดือดร้อน คุณก็ยังจะเข้าไปช่วยเขาอยู่ อะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ชื่อเสียงของคุณเลื่องลือมากๆในการที่แบบ รักใครรักจริงไม่ทิ้งให้เศร้า ช่วยใครช่วยจริงนะคะ ให้คุณมาสิบคุณคืนไปร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ใช้คุณธรรมนำใจอะค่ะ ใช้คุณธรรมนำชีวิตก็ว่าได้นะ คุณอยากที่จะให้ คนในชีวิตของคุณนะคะ มีความสุข แล้วก็ตัวคุณนะคะ อยากที่จะเป็นคนคนนั้นนะคะ คนที่พาคนรอบข้างในชีวิตคุณนะคะ ไป ไปถึงจุดหมาย มีความสุขแบบที่เขาต้องการนะคะ เป็นพลังงานของ คนดีโดยแท้นะคะ เฟย์พูดได้เลยว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คุณอาจจะแบบว่า โอ๊ยไม่หรอกก็ธรรมดาไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ไพ่ออกมาการันตีนะคะว่าไพ่ของคุณตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ นะคะ เป็นคนค่อนข้างแคร์แล้วก็ อืม มีความรับผิดชอบ ใจดีมีศีลธรรม มีคุณธรรม แล้วก็มีความรักนะคะ อันเนี้ยเฟย์อะเชื่อไพ่นะ ไพ่ไม่โกหกบางทีอะค่ะ อย่างที่เฟย์บอกเนาะ ตัวคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ว่าคุณเป็นแบบนั้นนะคะ แต่คนอื่นเขามองเห็นคุณเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ พูดถึงคุณแบบนี้กันนะคะ ว่ากองสองอ่ะเขาเป็นคนใจดีนะ เขาเป็นคนมีเมตตา เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่รับผิดชอบสูงมากนะคะ ถ้าใครได้ ถ้าใครที่กองสองได้รักแล้ว แล้วก็รักไปตลอดรักสุดหัวใจ แต่ถ้าเกิดว่าได้ไม่ชอบ ได้แบบ มีบทเรียนหรือทำให้เขาไม่สบายใจเดือดร้อนขึ้นมา เขาตัดขาดเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะ เกี่ยวกับชื่อเสียงของคุณนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองค่ะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามนะคะ การ์ดใบที่สามค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สามนะคะ เรามาดูกันนะว่าชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่เขาพูดถึงนะ ที่เขาแบบเลื่องลือกันตอนนี้ เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ชื่อเสียงของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างคืออะไร ชื่อเสียงของคุณที่ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้าง นั่นก็คือ อืม คุณเป็นคนที่ช่างเลือก เป็นคนที่ดื้อ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก มากๆเลยนะคะ อืม จะบอกว่าดื้อไหม อ่า ก็มีความเป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเองสูงมาก ไม่ชอบให้คนมาบังคับมาค่ะ ไม่ชอบให้คนมา มามาสั่ง คือถ้าพูดในลักษณะสั่งเนี่ย คุณ คุณอาจจะไม่ทำ แต่ถ้าพูดในลักษณะของแบบ เออ เล่าสู่กันฟังขอความช่วยเหลือ ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ คุณจะช่วยนะคะ เพราะว่าคุณมีลักษณะของการเป็นผู้รู้ เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ด้วยนะ คุณอ่านคนออกบอกคนได้อะค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้นะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีเหลี่ยม คือจะ จะมาหลอกคุณ จะมาหลอกใช้มายึกยักอะไรแบบเนี้ย คุณรู้ทันนะคะ แล้วด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งแบบเนี้ย แล้วคุณดูคนออก คุณฉลาดแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ อืม คุณเนี่ย ไม่ชอบเลย ถ้าใครคิดจะมาหลอกใช้ ถ้าใครคิดจะมาลองดี หรือจะมาล้อเล่นกับสมองของคุณ มาลองภูมิคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ คุณก็จะแบบ คุณจะ เขาจะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ ในเรื่องของการที่ถ้าพูดในเชิงบังคับ หรือสั่งให้ทำ คุณจะไม่ทำ คุณจะมีทางออกของคุณ แนวซิกแซกของคุณไปค่ะ อ๋อ ติดงาน อ๋อ ติดธุระ อ๋อ มีอันนี้ต้องทำอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะเบี่ยงออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเป็นเหตุเป็นผลที่คนเขาไม่สามารถที่จะมาเซาซีคุณได้ แล้วก็อย่ามาใช้อำนาจในการบังคับคุณนะคะ เพราะว่าแรงมาแรงกลับด้วยนะ <coughs> ในขณะที่คุณเป็นคนดื้อนะคะ เป็นคนฉลาดมากขนาดนี้ คุณก็เป็นคนที่ใจดีด้วยนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่คุณเนี่ยจะฝึกมีเหลี่ยม ฝึกที่จะ เอ่อ ปฏิเสธคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่เคย คุณเป็นคนที่เคยใจดีมาก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เคยใจดีมาก่อน เป็นคนที่เคยหลอกใช้มาก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณรู้สึกว่า ความฉลาดของคุณ ความเก่งของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่ถูกวิธี ให้ไม่ถูกคนแล้วเนี่ย มันเป็นอันตรายกับตัวคุณได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณจึงระมัดระวังตัวอย่างมากนะคะ ในการที่จะเข้าไปสุงสิง ไปทำอะไร ไปช่วยเหลือใคร หรือว่าไปสนิทกับใครอะค่ะ คุณใช้เวลาพอสมควรนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ ในการที่จะฝึกตัวเองนะคะ จนคุณเป็นคนที่แบบว่ามีอิสรภาพของตัวเองขนาดนี้นะคะ คุณมีอิสรภาพทางความคิด มีอิสรภาพทางการใช้ชีวิต แต่จริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าแบบไม่สามารถมีใคร control คุณได้ในชีวิตคุณเลยนะ จริงๆแล้วอะค่ะ ก็มีนะ คุณก็ไม่ได้เป็นคนดื้อ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่า เอาแต่ใจโลกหมุนรอบตัวคุณขนาดนั้นนะคะ แต่คุณจะให้เหตุผลนะคะนำทางมากกว่า คุณเป็นคนที่โอเพนนะคะ คุณเปิดให้ใครๆก็ได้นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ แต่คุณขอดู ขอสกรีน ขอเลือกจะดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ที่เฟย์บอกตั้งแต่แรกว่าคุณเป็นคนแบบ เอ่อ ขึ้นชื่อเรื่องการไม่ชอบให้ใครมาควบคุมอะค่ะ มันเป็นเพราะว่า พอคุณมีอิสระทางความคิดของคุณมากๆ แล้วพอมีใครก็ตามเข้ามาลองดีลองภูมิกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำคืออะไรรู้ไหมคะ คุณตั้งคำถามกลับเขาไปค่ะ พอคุณตั้งคำถามกลับเขาไป จี้เขามากๆ ถ้าใครเข้ามาแบบ ถ้าใครเข้ามาแบบไม่ดีไม่จริงใจเข้ามาหลอกเข้ามาลองภูมิเนี่ย บางครั้งเขาก็ถึงทางตันนะคะ เงิบ เงิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อ ด้วยความที่เมื่อก่อนน่ะ คุณถูก คุณถูก ใครบางคนหรือหลายคนนะคะ ที่เขามีอำนาจเหนือคุณ ที่เขามี power หรือว่าคุณมอบสิทธินั้นให้เขาอะ คุณอาจจะคิดว่าคุณมอบสิทธินั้นให้เขาทำร้ายคุณเองอะนะคะ เพราะว่า เอ่อ พอเขาสั่งให้คุณทำอะไร ในตอนนั้นด้วยความไว้ใจ ก็ทำก็เชื่อไงคะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วอะ ปรากฏว่าผลลบอะ มันตกอยู่ที่คุณ คุณถูก คนอื่นยืมมือคุณในการทำร้ายจิตใจคน ยืมมือคุณในการทำให้คนอื่นเสียใจ หรือว่ายืมความฉลาดของคุณ คำพูดของคุณ หรือความกล้าได้กล้าเสียของคุณ ในการทำให้คนอื่นต้อง ต้องทุกข์ใจหนักอะไรแบบเนี้ย ก็แล้วแต่เคสอะนะคะว่าคุณถูกใคร หลอกใช้หรือยืมมือคุณทำอะไรที่แย่ๆบ้างนะคะ แล้วคุณก็ได้เรียนรู้ว่า อืม คุณไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบเสียๆที่เกิดขึ้นมันน่าจะไปเกิดกับคนนั้น เพราะคนนั้นเป็นคนต้นคิด คุณแค่ช่วยเขาเองอะ แต่ว่าคุณช่วยคนผิดอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยเหมือนกับ ไม่เอาแล้วนะคะ จะมีอำนาจแค่ไหนก็ตาม ถ้าจะมาสั่งการคุณให้คุณทำอะไรที่คุณเห็นว่ามันไม่ดีไม่โอเค คุณไม่ชอบไม่อยากทำ คุณไม่ทำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ปฏิเสธตรงๆ ก็ปฏิเสธอ้อมๆ หรือไม่ก็ ลาป่วย หรือไม่ก็ลาป่วยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้ทันทีนะคะว่าเขาอะ control คุณหรือสั่งสั่งการคุณในเรื่องแบบนี้ไม่ได้ แล้วบางครั้งนะคะ คุณอาจจะมีความอัดอั้นตันใจในกรณีที่คุณเห็นเพื่อนคุณหรือว่าเห็นคนที่คุณรักหวังดีด้วยอะเขาเขายอมโดนบังคับเขายอมโดยบริสุทธิ์ใจของเขาอะนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย คนเรามันเลือกได้ คนเรามันเลือกได้ ทำไมทำเหมือนตัวเองไม่มีทางเลือกแบบนั้น คุณก็จะแบบมีการพูดแบบนี้ แต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้คิดเหมือนคุณอะนะคะ เขา เขาก็คงแบบ ก็ฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอ ก็ฉันไม่ได้ฉลาดเหมือนเธอนี่ อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาก็เลยจะต้องยอมอะไรแบบเนี้ย คุณก็แบบ อืม นั่นแหละ ก็ต้องปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องปล่อยวางแบบว่าสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคุณเองก็ยังมีเพื่อนเยอะ ยังช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ยังอยู่ในสังคมเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แบบทำตัวหยิ่งหรืออะไร แค่ถ้าใครจะมาควบคุมหรือหลอกใช้ หรือมาบอกให้คุณทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เพราะว่าคุณใช้เหตุใช้ผลพิจารณาดูแล้วว่ามันไม่โอเคอะค่ะ คุณก็จะไม่ทำ ก็จะมีการปฏิเสธด้วยความนุ่มนวลบ้าง จริงจังบ้าง ตรงๆบ้าง เลี่ยงๆบ้าง อ้อมๆบ้าง ตามประสาค่ะ ตามประสา The Fool ตามประสาคนฉลาดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม มีคำพูดหนึ่งนะคะ บางครั้งอย่ามาบังคับให้กองสามทำนะ ถ้าบังคับให้กองสามทำแล้วก็เนี่ยจะกัดลิ้นตัวเองให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมุกน่ารักน่ารักไปแบบนั้นนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยก้าวถ้วยปิดท้ายคุณก็ยังมีเพื่อนคบเยอะ มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนสนใจในตัวคุณมากมายอยู่ดีนะคะสำหรับท่านที่เลือกการไปที่สามค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ pickacard วันนี้หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ